เผ็ดมากค่ะแม่ มาร์กี้ ราศรีอวดลุคเจาะจมูกฟาดเดรสแซ่บแหวกอก อีกหนึ่งคุณแม่ที่ยังสาวและยังสวยสำหรับมาร์กี้ ราศรีที่นับวันยิ่งเพิ่มความร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นลุคสายฝอเอยลุคชุดแซ่บๆเอยเล่นเอาชาวเน็ตแอบแซวอยู่บ่อยๆ ว่าระวังคุณสามีจะหวงเอานะคะเนี่ย และอย่างล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับต่างพากันตะลึงกันเป็นแถว เมื่อคุณแม่มาร์กี้ได้ออกมาเปิดภาพในลุคสุดแซ่บสายฝอที่ใส่ที่เจาะจมูกสุด fierce แถมยังชุดเดรสแอบแซบที่แหวกอกลึกจนเกือบถึงเอวกันเลยทีเดียว แหมสวยเป๊ะขนาดนี้ใครจะไปคิดว่าคุณแม่มาร์กี้เขาจะมีลูกแล้วล่ะคะเนี่ย สวยปังไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ เห็นแบบนี้แล้วชักคิดถึงงานละครของคุณแม่มากขึ้นไปอีกเท่าตัวเลยนะคะ ขอขอบคุณภาพ มาร์กี้ underscore ราศีแหล่งข้อมูลข่าวอันดับแซบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ